ไม่เสีย
จะโทษ
โทษ
เ
เชียร์หนัก คาราเมล โอ้โห เอาสิ เปิดแฟลชยังไงเนี่ย โอ้โห ลูกสาวผม ลุ้นหนัก เชียร์บอลบุนเดสลีกา ดอร์ทมุนด์ลุ้นแชมป์กับบาเยิร์น ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ตอนนี้บาเยิร์นนำ โคโลน 1-0 โอ้โห ดอร์ทมุนด์ โดนไมนซ์นำ 0-2 ลูกสาวผมถึงเกาะขอบเวทีเลย สงสัยพ่อมันจะแทงหนัก
ตลอดครับ จะให้ใครครับ ก็เลยต้องฝากครับ คือฝากแฟนโดให้มาครับได้เหลี่ยมเปิดแล้วครับ